สวัสดีครับแฟนเพจข่าวลำทุกท่านครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หมู่สิบบ้านโคกคีครับ กับ บ้านผู้ยากไร้อีกหนึ่งหลัง ซึ่งตอนนี้ไม่มีในเรื่องของไฟฟ้าใช้นะครับ แล้วก็อยู่กันแบบยากลำบากมากนะครับ วันนี้เราจะพาเข้าไปดูในเรื่องของความยากลำบากของเด็กคนหนึ่งนะครับ ที่ ดูแลยาย
เออ
มี เปิดเรียนวันไหน มีชุดยังดูดูเสื้อผ้านักเรียนนี่ดูดิเอาชุดเสื้อผ้า
กลับมาดูดิ
เอาเสื้อผ้านักเรียนมา
นักเรียน อยู่นี่หรืออยู่นู่น
อยู่ในห้อง
อันไหนเนี่ยชุดเหรอมีกี่ชุดลูก
ใช่ ชุดที่ครูเขาแจกเลยครับ
ฮะแล้วรองเท้าอะไรมีไหม
อยู่ในบ้านครับ
เออเอารองเท้ามาดูด้วย
เล็กแล้วนะตัวเล็กแล้ว
อ้าวนี่ของใครล่ะ
ของก้อยอะแลนอน
อ๋อ เนี่ยอันนี้รองเท้าเรา
ครับ
ที่เอาไว้ใส่ไปโรงเรียนเหรอ ทำไมมาอยู่ข้างบนสูงจังหนีน้ำไง
ไม่ใช่ครับ พี่เล่นครับ
ฮะ
พี่เล่น
อ๋อพี่เล่น อ๋อพี่ เขาจะเล่นด้วยเขาจะเล่นรองเท้า
แล้วเขาก็ทิ้ง
อ๋อ อ่าแล้วปกติหนูไป ไปหารายได้ ค่าขนมยังไง
ก็ไปเลี้ยงวัวไป ล้อช่วยเขาทำงานเล็กน้อย
ที่ไหนไปที่ไหน
ข้างบ้านครับ
เหรออ่าแล้วเห็นว่าไปเก็บข้าวโพดไปเก็บอะไรไปเก็บที่ไหน
ที่ข้างบ้านครับ
ต้องเอา
เออ
ต้องเอาไว้บนหลังตู้เพราะว่าพี่เล่น
พี่เล่นนะพี่คว้างทิ้งอะหมาคาบต่อ อืม
มีชุดนักเรียนกี่ชุด
สองชุดครับ
อ๋อ
นี่ก็ขึ้นป หกใช่ไหม
ครับ
ปหกเทอมที่สองอะค่ะ อ่ะตุ๊กตาอยู่เฉยๆก่อนตุ๊กตาอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ปกติใครทำกับข้าวลูก
ก็ถ้าย่าไม่สบายผมก็ช่วยกันทำ
ทำอะไรทำอะไรเป็นมั่ง
ทอดไข่
ทอดไข่
ข้าวผัด
อ๋อแล้วปกติทำอะไรให้ให้ให้ยาย
ก็
ย่าหรือยาย
ย่า
ย่าอ๋อ
ก็จะทอดไข่แล้วก็ต้มผัก
อ๋อ
บางทีก็ตำน้ำพริก
ไม่พูดกับใครเลย
อ๋อ แล้วปกติหนูนอนตรงไหน
ก็ตรงบนนี้
อ๋อนอนกับพื้นเนี่ยนะ
นั่นแหละเลี้ยงแถว
นี่
อ๋อแล้วยายล่ะนอนไหน
ย่าก็นอนตรงนี้ผมนอนกับน้องตรงนี้
อ๋อ
ย่ากับพี่ก็นอนตรงนี้
อ๋อ แล้วเคยเคยเคยมีอะไรเลื้อยเข้ามาไหมเนี่ย มีอะไรเลื้อยเข้ามา
งูครับ
ฮะ
งู
งู แล้วเป็นไงถ้างูเลื้อยเข้ามาแล้วทำไง
ก็ช่วยตีหน่อย
เหรอเลื้อยเข้ามากลางคืนหรือกลางวัน
กลางวันครับ
อ๋อมีงูเลื้อยเข้ามาด้วย
นี่เนี่ยมันชอบอยู่บนผ้าห่มผมเนี่ย
อ่า เอาเอามาให้เอามาให้เอามาให้หลวงตาดู อันนี้คือแบตเตอรี่เราใช่ไหม
ครับ
ใครเป็นคนต่อ
ก็ลุงสอนไว้เราก็มาทำ
อ๋อ
ต่อเลย
ต่อแบบ
หลอดหลอดไฟอยู่ไหนลูกแล้วหลอดไฟอยู่ไหน
ต่อไฟแสงสว่าง เนี่ยเอาดึงดึงออกมาดึงออกมาให้ให้หลวงตาดู เนี่ยคือไฟแสงสว่างเขา
อ๋อไฟแสงสว่างของเขา
เนี่ยแค่เนี้ยมีแค่เนี้ย
มันนอนไหน
ทำเอง
อันนี้มีคนอยู่ปะเนี่ย
ไม่มีครับ
เหรอนึกว่ามีคน
ตอนนี้เขาก็ยังเป็นกระต๊อบอยู่เนาะ
อ๋อ อ๋อเดี๋ยว
อยู่กระต๊อบนี่นี่ก็ได้จากอบตมาทีละหน่อยมั่งถ้าบ้านพังก็ถึงจะได้มา เคยขอไฟเขาแล้วตอนนี้มันไม่ได้
ตอนนี้พระอาจารย์ หลวงตาเนี่ยจะมาช่วย
อืม
โอเคไหม
โอเคครับ
หนูอยู่ปออะไรนะลูก
ปหกครับ
เหรอ นี่มีลูกกี่คนนะครับพี่อันนี้มี
อันนี้หลาน
หลาน
หลานนี้หลานหลานลูกสองคนค่ะ
สองคน
ลูก
คือหนูก็อยู่กับยายสองคนเหรอ
อยู่กับยายกับป้า
เลย
ป้ายาย
แล้วน้อง น้องเสื้อเขียวนี่คือ
พี่สาว
เป็นออทิสติก
จ้ะ
น้องชื่อจริงชื่ออะไรครับ
เด็กชายอนุพงษ์เก้าเลยครับ
ณัฐณัฐพงศ์
อนุพงษ์
อนุพงศ์แก้วเล็ก ชื่อเล่นชื่อ
ต้นครับ
ชื่อน้องต้น เรียนอยู่ที่โรงเรียน
โรงเรียนบ้านลำสนธิ
ชั้นป หก
ปหก
จบปีนี้ใช่ไหมลูกปีนี้